วันนี้ก็มาปลูกทุเรียนนะครับ เป็น พันธุ์ทองบูเกตานะครับ นี่ครับสั่งมาจากภาคใต้นะครับผม พอดีไปดูรีวิวแล้ว ดู หลายๆอย่างนะครับผมที่ มีการพูดถึงกันในเฟซนะครับ บอกว่าพันธุ์นี้คือจะสู้ฝนได้นะครับ ตัดตอนฝนตกเยอะๆก็เนื้อแห้งนะครับ เนื้ออร่อยนะครับ ก็เลย จะนำมาไว้ที่อีสานหน่อยนะครับ เผื่อว่า ช่วงที่ฝนตกนะครับ แล้วทุเรียนแก่ จะลองดูว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็คือจะได้เปรียบเทียบกับหมอนทองนะครับ อายุการเก็บเกี่ยวก็เท่ากับหมอนทองนะครับ แต่ข้อดีก็คือ สู้ฝนได้นะครับ แล้วก็การ เจริญเติบโตนะครับ ความทนทาน นะครับ ความแข็งแรงความทนโรคนะครับ ก็น่าจะ ดีกว่าหมอนทองนะครับ เพราะว่าเป็นทุเรียนทางภาคใต้นะครับ นี่ครับ ทองบูเกะตานะครับ สั่งมา3ต้นนะครับ นี่ครับปลูกไป2ต้นแล้ว ต้นที่3ปลูกตรงนี้นะครับ ก็จะ ปลูก ทดแทนต้นที่ตายนะครับ ของหมอนทองที่ตายไปนะครับ ช่วงนี้ก็จะพยายามสรรหาพันธุ์ต่างๆ เอามาไว้ที่สวนนะครับ ทดแทนต้นที่ตายไป เผื่อว่ามีต้นไหนที่ โตไวแข็งแรงนะครับ แล้วก็ ทนโรคนะครับ ทนโรคทนฝนได้นะครับ เพราะว่าที่นี่ฝนตกเยอะนะครับ พอดีบ้าน ผมเป็นภูเขานะครับ จะมีปัญหาเรื่องฝนตกเยอะ นี่อันนี้เหลือช่วงเดือนสิงหานะครับ ต้นนี้ นี่ครับกิ่งแล้วนะครับ ผมตัดแต่งลูกแต่งกิ่งนะครับ ตัดลูกขายหมดแล้วนะครับ ครับบรรยากาศ ก็จะทำการแต่งกิ่งนะครับ ฟื้นฟูต้นนะครับบำรุงเอายอดอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็พ่นยาพ่นปุ๋ยไปแล้วนะครับ ก็เลยถือโอกาสมาปลูกต้นทุเรียนนะครับ เป็นทุเรียนใต้สายพันธุ์อีสาน ทุเรียนอีสานสายพันธุ์ใต้นะครับ <laughs> นี่ครับทองบูเกตารอชมนะครับรอติดตามดูนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมก็จะพยายามหาสายพันธุ์ต่างๆ ที่ผมชอบที่คิดว่า มีจุดเด่น นะครับ เพื่อที่จะมา แก้ปัญหาจุดด้อยของผมที่นี่นะครับ ที่พื้นที่ของผมนะครับ ที่เป็นภูเขาความชื้นสูงฝนตกบ่อยนะครับ นี่ครับ ก็ค่อยลองติดตามดูอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตาม ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ให้กำลังใจนะครับ ส่วนท่านที่เข้ามาชมใหม่อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ